สวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมารีวิว เครื่องกรองน้ำนะครับ เครื่องกรองน้ำขนาด สิบ นิ้ว สั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับ ซึ่งผมก็ใช้มาได้ปีกว่าๆแล้ว ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ วันนี้จะมารีวิวดูว่า มันเป็นยังไง แล้วก็วิธีการติดตั้งเป็นยังไงนะครับ นะครับ การติดตั้ง มีท่อน้ำ ท่อน้ำเข้านะครับ เราก็ใส่ วาล์วปิดเปิดก่อนเข้า ตัวกรองนะครับ ที่ตัว ที่ตัวกรองจะมีลูกศรนะครับ ฝั่งน้ำเข้า แล้วก็ฝั่งน้ำออกนะครับ มีขายึดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นแบบใสนะครับ เป็นตัวครอบแบบใสเพื่อให้สะดวกในการ สังเกตนะครับว่า ไส้กรอง มันสกปรกมากน้อยแค่ไหน เพื่อจะได้ถอดไปทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ จะมีทั้งแบบฝาใสแล้วก็ฝา ฝาแบบทึบนะครับ ก็แสงค่อนข้างน้อยก็ขออภัยด้วยครับ นี้ ดูแล้วไส้กรองก็ ค่อนข้างสกปรกมากเลยครับ เพราะผมไม่ได้ ถอดล้างทำความสะอาดมา รวมๆสองอาทิตย์ ปกติแล้วต้องถอดล้างทุกอาทิตย์นะครับ แต่นี้ ช่วงที่ผ่านมาผม ค่อนข้างยุ่งแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควร วันนี้จะมา ดูนะครับว่าถอด ถอดล้างยังไงแล้วก็ไส้กรองเป็นยังไงมั่ง ตัวนี้สั่งจาก ลาซาด้า นะครับ ราคาก็ สามร้อย ต้นๆ หรือช่วงช่วงจัดโปร ก็ไม่ถึง สามร้อย ก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่เจ้านะครับ ให้ติดตั้งก่อน เพื่อกรองน้ำเข้าไปเก็บในถังเก็บน้ำนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าเป็นถังเก็บน้ำนะครับ จะติดตั้งตัวกรองไว้ ซึ่ง น้ำประปาที่ผมใช้ก็เป็นประปาของเอกชนนะครับค่อนข้างมีปัญหา เรื่องคุณภาพ ของน้ำพอสมควร ทีนี้ก่อนจะถอดเอาไส้กรองไปล้าง เราก็ต้องปิดวาล์วก่อนนะครับ ปิดวาล์วเสร็จแล้วทีนี้ก็ต้อง ค่อยมาถอด ฝาครอบนะครับ ในการถอดฝาครอบก็จะให้อุปกรณ์ช่วยนะครับช่วยในการถอดหรือการขันแน่นมา นี่นะครับ แล้วก็ นะครับ แล้วก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็ควรหา ควรหาถังน้ำมาลองนะครับ ค่อนข้างมืดไปนะครับ ครับถ้ามองจากด้านบนก็จะหมุน หมุนตามเข็มนาฬิกาครับถ้ามองจากด้านล่างก็จะทวนเข็มนาฬิกา ในการ คลายออกนะครับ ควรหาถังมาลองนะครับเพราะจะมีน้ำหก ถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไส้กรองในที่ที่สว่างกันหน่อยนะครับ เกินจะเยียวยาครับ สกปรกมากเลยสงสัยต้อง ต้องเปลี่ยนแล้วครับ เพราะไส้กรองตัวนี้ผมถอดล้างมา สามสี่ ครั้งแล้ว ตอนนี้ ขี้โคลนซึมเข้าไป จนเต็มไส้กรองแล้วล้างไปก็ ไม่ค่อยสะอาดนะครับถึงเวลาต้องเปลี่ยน แนะนำให้ล้างบ่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความสกปรกด้วย ถ้าน้ำสกปรกมาก แล้วก็ปริมาณการใช้น้ำเยอะก็ โอกาส ใส้กรองก็ยิ่งสกปรกง่าย ก็ยิ่งต้องล้างบ่อย ดูครับ เป็นขี้โคลน สรุป อันนี้ผมจะไม่ล้างนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ อันนี้ครับไส้กรองอันใหม่จะเห็นสี เห็นความแตกต่างกันเลยนะครับ เป็นไส้กรองขนาด ห้า ไมครอนนะครับ เป็นกรองหยาบนะครับ สำหรับกรองน้ำ ไปเก็บในถัง ก่อนใช้ปั๊มดูดเข้าไปใช้งาน สำหรับใช้อาบน้ำซักเสื้อผ้าล้างถ้วยล้างชามนะครับ แล้วก็ ส่วนใครจะ ส่วนน้ำที่จะเอาไปทำ หุงข้าวทำกับข้าว ก็ควรที่จะติด เครื่องกรองละเอียด อีกตัวหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะครับ หลังจาก ผ่านปั๊มน้ำไปแล้ว ตัวกรองละเอียด ไม่แนะนำให้มาติดก่อน ก่อนปั๊มนะครับ ไม่แนะนำให้มาติดก่อน เพื่อกรองน้ำไปเก็บในถัง เพราะ แรงดันน้ำจะมีปัญหา อาจจะไม่สามารถดันน้ำ ส่งขึ้นไปเก็บในถังได้ ก็ใช้ตัวกรองหยาบครับ ห้า ไมครอน กำลังดีนะครับ นี่ครับ ไส้กรองสั่งจาก ลาซาด้า เหมือนกันนะครับ ก็สั่ง สั่งจำ เรียกว่าสั่งจำนวนเยอะเลยครับ สิบ ชิ้น ราคาก็จะถูกลงมาตกชิ้นละไม่ถึง ยี่สิบ บาทนะครับ ชิ้นละ สิบ กว่าบาท เห็นไหมครับ สีขาว ขาวจั๊วะเลย แล้วเราก็ใส่ ใส้กรองอันใหม่ครับ ลงไปใน ตัวเครื่องกรองนะครับ เนี่ยครับ ก็ใส่กลับคืนเข้าไป ปิดให้แน่นนะครับ แล้วก็นี่ครับ ถ้าไม่มั่นใจว่า แน่นพอหรือเปล่าก็ใช้เครื่องมือที่เขาให้มาขันเพิ่ม เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาทำการเปิดวาล์วน้ำนะครับ สังเกตนะครับ น้ำไหลเข้ามาแล้ว น้ำขุ่นมากเลยนะครับ สังเกตนะครับ ได้ยินเสียงน้ำ เสียงน้ำลง ลงไปเก็บในถังนะครับ น้ำค่อนข้างขุ่นมากเลยครับ เพราะช่วงนี้มีปัญหาว่า เขา ขุดท่อทำถนนนะครับ มีปัญหาเดี๋ยวตัดเดี๋ยวย้ายท่อประปาบ่อย น้ำก็ขุ่น เดิมทีก็ ค่อนข้างขุ่นอยู่แล้ว ประปาเอกชนนะครับ ยิ่งหน้าแล้งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ครับก็ประมาณนี้ครับ เครื่องกรองน้ำ สิบ นิ้ว สั่งจาก ลาซาด้า ราคาถูกนะครับ ก็ใช้มาปีกว่าแล้วก็ยังใช้ได้โอเคอยู่ สายเปลี่ยน สายเปลี่ยนใส้กรอง ทำความสะอาดใส้กรองบ่อยๆ แล้วก็ ถ้าหมดอายุก็เปลี่ยน ถ้าสกปรกมากก็เปลี่ยนนะครับ ลืมไป เนี่ยครับ หลักฐานว่าใช้มาปีหนึ่งแล้ว กล่องยังไม่ได้ทิ้งนะครับ กล่องวางไว้ลืมเลย สภาพดูไม่ได้เลย ปีหนึ่งนะครับ ปีกว่า ครับก็ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องกรองน้ำ ราคาประหยัด ขนาด สิบ นิ้ว เป็นกรองหยาบนะครับ เพื่อนำน้ำไปเก็บในถัง ก่อนใช้ปั๊มดูดไปใช้งาน ถือว่าคุ้มค่าครับ ผมใช้มาปีกว่าๆ เห็นไหมครับ เปิดแค่นาทีเดียวใส้กรองเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ในการล้างไส้กรองก็ไม่ยากนะครับ ถอดแล้วก็ไปเปิดน้ำล้างแล้วก็ใช้แปรงอะไรมาขัดมาถู ก็เปิดน้ำผ่านไปเรื่อยๆ ก็ล้าง สี่ ล้างได้สี่ห้าครั้งประมาณนั้นนะครับ หลังนั้นก็จะสกปรกมากจนไม่ไหวแล้ว ก็ถึงเวลาเปลี่ยน ครับก็คงต้องจบ แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ